สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับยูกิเคลื่อนไหวทันทีหลังขึ้นเวทีร่วมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากสร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการหมอลำสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำน้องใหม่จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ไม่ว่าจะออกงานโชว์ที่ไหนแฟนคลับก็ต่างแห่ไปให้กำลังใจหน้าเวทีกันเป็นจำนวนมากครับและเคยสร้างความฮือฮาด้วยเพลงแรกกับเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านที่ทะลุล้านวิวแบบรวดเร็วด้วยนะครับโดยมาถึงเพลงเลือกเขาสาอ้ายนะครับเป็นผลงานเพลงที่2ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ทะลุล้านวิวในเวลาแค่8ชั่วโมงและก็ทะลุ3ล้านวิวในเวลา1วันนะครับซึ่งหลังยอดวิวทะลุหลัก3ล้านโจยมนิลนะครับก็ได้โพสต์ข้อความว่า1วัน3ล้านวิวและ1มาแรง YouTube ประเทศไทย #เลือกเขาสาอ้ายศิลปินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่สุดของวงการเพลงลูกทุ่งอีสานในเวลานี้และเพลงเลือกเขาสาอ้ายนะครับล่าสุดก็กำลังเดินทางมาสู่5ล้านวิวอีกด้วยครับโดยโจยมนิลนะครับก่อนหน้านี้ได้โพสต์คลิปตามคำมั่นสัญญาของพ่อมาเลือกทองให้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งซึ่งแฟนๆได้เห็นอุ๋งอิ๋งและก็โจยมนิลนั้นมาเลือกทองนะครับซึ่งเขาสัญญาว่าจะซื้อทองเนี่ยเป็นของขวัญให้กับอุ๋งอิ๋งณเวลานี้ผลงานเพลงเลือกเขาสาอ้ายกลายเป็นที่จับตามองของหลายคนนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของอุ๋งอิ๋งก็ติดเทรนด์อันดับ1 5วันและก็มียอดวิวทะลุล้านวิวในเวลาไม่กี่ชั่วโมงครับโดยช่วงวันที่ 20 ถึง 22 มีนาคมที่ผ่านมานะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและยูกิไหทองคำนั้นได้ร่วมคอนเสิร์ตและได้เจอกันครั้งแรกครับโดยยูกิก็ได้โพสต์ข้อความหลังเลิกคอนเสิร์ตทันทีโดยระบุข้อความว่าวันนี้ได้เจอพี่อุ๋งอิ๋งเป็นครั้งแรกพี่น่ารักมากๆค่ะหนูขอบคุณบอสโจที่ให้โอกาสหนูได้มาขึ้นเวทีนะคะขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับพี่อุ๋งอิ๋งขอบคุณพี่ๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะมากี่ครั้งก็ยังอบอุ่นเสมอค่ะขอบคุณพี่น้องชาวโคราชที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณทุกความรักทุกพลังบวกทุกการ support จากพี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะฮักเด้อจ้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเธอมีความฝันในการเป็นศิลปินและทางครอบครัวก็สนับสนุนเธอในการส่งเสียให้เธอเรียนในสิ่งที่เธอชอบครับหลังจากนั้นทางครอบครัวเห็นถึงความสามารถและพัฒนาการของเธอจึงพาเธอมาออดิชั่นในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อหาโอกาสให้กับเธอในการเติบโตขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งครับและด้วยความสามารถของเธอที่โชว์ให้กับหัวหน้าวงอย่างโจยมนิลสร้างความประทับใจให้กับเขามากและแฟนเพลงมากมายเขาจึงได้รับอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นศิลปินวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงและล่าสุดกับเพลงเลือกเขาสาอ้ายนั้นก็ถือว่าเป็นอีกเพลงที่กำลังมาแรงในขณะนี้ครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ